หยิบระเบิดเอาไงอะ เอาไงอะแล้วระเบิดมีไว้ทำอะไรเนี่ยให้ถือไว้เนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ถือทำไมแล้ว7แล้วนะ6แล้วนะ
ขึ้นไป ข้างบนแหละน่าจะชนะแล้วเอ้า คืออะไรอะ
ระเบิดไงอะ
เอ้า
อ๋อต้องสลับกัน
เออสลับกันอย่างนั้นแหละ
อยากเราติดอ่ะ
ขึ้น เอ้ยนี่นะลงมาก่อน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 เร็ว ลงมา กระโดดลงมา
โอ้โหพี่แหนม
กระโดดลงมา แล้วนั่นแหละมันติดโทษทีเอาไป
คือเมื่อกี้พี่แหนมขึ้นมาก็ได้อยู่นะพี่แหนม
มันติดอ่ะมันติดอ่ะ
แหนมมา14แล้วหรือ3
โอเค ไป เอา ตายแล้วระเบิดอยู่กับใครโอ้ย้อนใหม่เลยเหรอนี่เห็นปะ นี่เห็นปะ แล้วลอย ระเบิดไอ้10 วิแล้วไอโอเคไปทางไหนอ่ะไป โอเค
เอาพี่แหนมไปก่อน
ไปโดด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  ตัวนี้นะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหระเบิดต่อหน้าเร็วๆฝั่งนี้ ฝั่งอ้าวโอ้ย
เราข้ามมาถึงนี่แล้วพี่แหนม
ตุยนาอย่าข้ามไปดิ10 วิ ตุยนาลงมาลงมาลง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  โอเค เฮ้ยตุยนาตุยนาบังเราทำไมอ่ะ ไม่ได้บังหรอกเมื่อกี้เราหลอกเล่น
ครูเป็นอะไรนะ
ตุยนาตุยนา แล้ว1 3วิ่ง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 โอเค วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 โอเค
ไม่มีจุด save บ้างหรือไงเนี่ย
มีข้างหน้าไปวิ่ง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 
พี่แหนม
ดูนาระเบิดไหมเราโอเคพร้อมนะ1 2 3วิ่ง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  โอเค โอ้มันเล็กจังวะ
เหมือนจะเล็กลงเรื่อยๆป่ะ
วินา โอ้ยโอ้ย วินาจะเป็นสีอะไร
สีแดง
นั่นแหละสีแดงอ่ะเข้าสีแดงไป
ทำไมเกมอะไรเนี่ย โอ้
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วไอ้หมาน้อย มาแล้วไอ้หมาน้อย ไอ้หมาน้อย
ทำไมหมา
เฮ้ย
กดปุ่มให้เจ้าของไง
ดีมากเลี้ยงเชื่องดีนะเราเนี่ยหมาน้อย
ไม่เชื่องแล้ว
หมาน้อยมา ไอ้หมาน้อย มา
หมาด้วย
หมาน้อยเจ้าหมา เจ้าหมาโดด
อ๋อ แล้วหมาดึงเจ้าของได้ไหมอะ
เอ้ยเอ้ยตุยนามุมกล้องไว้ดีเอ้ยตุยนาออกไปเฮ้ยตุยนาฮะ
อ้าวร่วงไม่เห็นไปได้เลย
เจ้าหมาทำไมล่วงบ่อยจังเลยอ่ะ
ว้าว ว้าว
ไป
อ้าวตาย
ไอตอนตาย ไอตอนตายอ้วนจังอ๋อเอาสีอะไร
สีแดงเหมือนเดิม
ไป ยืนยันโอ้ย โอ้ยอ๋ออยู่นี่เหรอเอาดันไปดันไปดันไป
นี่ไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อทางโน้นทางโน้น
เออนั่นแหละดันไปแล้วขยับอะไรไม่ได้เลยตุยนาเรากิ้งลงร่วงไปแล้วโอเคเอาใหม่ซ้าย
ลูก
เออตุยนา แค่เข็นนี่มันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ตุยนาไปทางขวานิดนึงไปแล้วกิ้งเราต้องกิ้งเอง
ไปแล้วนะ
<laughs>
เราต้องกิ้งเองเอ้า
อย่าบอกนะไปเริ่มใหม่อ่ะ
โอ้เริ่มใหม่อ่ะไม่คือเรารู้แล้วไงว่าต่อไปนี้คืออะไร
เราอ้วนแฮะ
แล้วเราที่ไหนไปเลยครับผมขอโทษ
เออตอนนี้นะอ้วน ไป
ลงดีๆนะครับ
กด W กด
กิ้งนะ
W เออ W กิ้งไป
กิ้งนะฟู่
กิ้งไปกิ้งไป กิ้งไปนู่นเลย
โอเคเปิดประตูนะฟู่
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วไปฟู่
แล้วทำไงต่อ
โอเคฟู่ นี่ไง
อ๋อมันเปิดให้แล้วโอเคไปกิ้งไปกิ้งไปอ้วน ไอ้อ้วนกิ้งไปอ้ว้นเออนั่นแหละ
อู เออนั่นแหละ
อ้วนกิ้งไปอ้วนอ้วนแล้วไปทะเลาะกับใครอยู่อ่ะอ้วนกิ้งมา
จะล่วงจะล่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะล่วงจะล่วง
แล้วแล้วแล้ว
เออถึงแล้ว
โอเค เรา
โอ้ พี่แหนมต้องกินบราวนี่นาให้น้อยลงนะ
อร่อยครับสั่งซื้อได้ตอนนี้เลยครับผม วินากิ้งดีๆเออเฮ้ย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 ไอ้ตัวนี้นะเราจะอ้าวไอ้ ไอ้ตัว นี้นะอย่าเพิ่งทำสมาธิก่อนอย่าเพิ่ง อีกนิดเดียวอีกครึ่งนึงก็จะตกแล้วเดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน
กดยังไงมันดึงไม่ได้พี่แหนม
ไม่ มาฝั่งนี้เออนั่นแหละฝั่งนั้นดันไปข้างๆก่อนดันไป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 ทางซ้ายดันไปทางซ้ายค่อยๆค่อยๆเอ้ยบอกให้ค่อยๆหันไปทางซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง เดี๋ยวจะดันให้ดูว่าเขาดันกันยังไง
ลองดูดิดันยังไง
ค่อยๆดันอย่างนี้เห็นป่ะ
อ๋อกระดึบกระดึบเอา
นี่ แล้วก็ นี่ดันขึ้นเห็นไหม โอเค เห็นไหม
มีหนามด้วยพี่แหนม
น่าไปโรงพยาบาล เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย กูเลิกไม่เล่น
จบละ
ออกตุนาอยากจะเป็นอะไรอยากขับหรืออยากเบรก
เราเป็นคนขับดีกว่าเรากดเบรกไงได้กดเบรกอยู่ปะ
ตุนาขยับซ้ายขวา
อ๋อซ้ายขวาอ๋อนี่ไงโอเคซ้ายขวา
เออ ไปไปไป
ซ้ายขวา
ไปไปไป
ซ้ายขวา
เอออย่าซ้ายเยอะเอ้ยดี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 
แล้วกดเบรกไงอะพี่แหนม
เบรกเราต้องเบรกเองป่ะ
พี่แหนมเบรกใช่ไหม
เออ
โอเคเราซ้ายขวาอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางขวาไปทางขวาทางขวาทางขวา
เออ ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตุยนะเดี๋ยว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอย
ตุย ถอยถอยอ่ะถอย
อ่ะอ่ะอ่ะขวาละ
โอเค เราเดินหน้านะเดินหน้าโอเคสวย
อ่ะเดินหน้า อันนี้เขาติดอะไรน่ะ
เฮ้ยออก เฮ้ย <laughs> บอกให้ออกไม่ออกทางขวาไปทางขวาข้างซ้ายมันมีการระเบิดอยู่เฮ้ยตุยนะตุยนะใจเย็นใจเย็น ไปซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
รอสีเขียวคืออะไรรอสีเขียว
เฮ้ยไม่รอแล้ว
เขาบอกรอสีเขียวพี่แหนมไม่รอเหรอ
อ้าวรอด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 อย่าโดนกลุ่มระเบิดเอ้ยปุ่มระเบิด ไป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  พังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหลรถไหลรอแป๊บนึงรถไหลรถไหลอุ้ยอุ้ย
พี่แหนม
รถมันไหลอ่ะเดี๋ยวเราอยู่สีน้ำเงินเองตุ้ยนาไปสีแดง
ได้
มันเบรกแล้วมันลื่นไปเลยเออนั่นแหละ
สองสาม
สวยไปเลยเรื่อยๆเออ ไม่เบรกหน่อยล่ะพี่
เบรกแล้วแต่มันเบรกไม่อยู่
ออกเลิก
เพื่อนคืออะไรอะยิงเพื่อนอะเขียนว่าคุณนำเพื่อนมาด้วย ว้า
<laughs>
ตายเลย
เราต้องยิงเธอเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
กดหนึ่งดิกดหนึ่งดิ
อ๋อเห็นละไปยิงคนอื่นเหรอยิงคนอื่นเมนไปเนี่ยต้องยิงเรากระเด็นนะ
โอเค ดูแล้วตุยนะดูแล้ว เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพร้อมนะ
เลยพี่แหนม
ไป
แล้วก็กด F ตรงนี้แล้วพี่แหนมก็จะวาร์ปมา
โอเค
นี่ไง ขวามือนั่งอยู่อันนี้ แหนมพอก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่น
อยากทำแบบนี้มานานอยากทำแบบนี้มานานแล้ว ฮะไม่
จะเล่น
เออ เอา ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอา
ยิงยัง
ไปแล้ว
ไปทางไหนอะพี่แหนม
เอาไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอเอาขอโทษขอโทษ ไปดูจะต้องกระโดดข้าม
ขอให้ได้ยิงพี่แหนม
สะพานมันขาดเราก็ไปยืนตรงนู้นเลยเออนั่นแหละแล้วเราจะยิงไปเหยียบไปใกล้ๆ
นี่ไหน อ่ะ ใกล้ละ
อ้ายเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโอเคแล้วไงต่อข้ามไปฝั่งนี้ก่อนเหรอ โอ๊ยไม่ใช่ยิงเรา
นี่ไงก็เห็นไหมล่ะเห็นไหมข้ามได้แล้วเห็นป่ะ ถูกไหมเออนี่ไง
จริงเหรอ เราแต่เราขึ้นไม่ได้อะ เราต้องยิงเพื่อนอย่างนี้ปะ
ไปไหนอ่ะยิงไปไหนอ่ะยิงไปเอา ไอ้ต้น
ยิงตรงเท้านะ
เออยิงตรงเท้าตรงๆ เออ
ห้ามยิงเรานะยิงเรากระเด็นไปนู่นเลย ไม่ต้องมายิ้มเลยพี่เหนียม
อ่ะยิงเรายิง เออนั่นแหละ มาไอ้ตูนนั่นแหละ
อย่ายิงนะอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว
เอ้ย ไม่คุยอ้าว
คุยสิ อย่ายิงนะอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วยิงตรงเท้านะ
เออยิงตรงเท้าตรงๆ มาไอ้ตูนนั่นแหละ เอ้า
พี่แหนมยิงมา
ไปไหนอะเอ้า
พี่แหนมยิงเรา
ไป เมื่อกี้จะกดไอ้สามเหลี่ยมไม่ได้โอ้โหไม่ได้ตั้งใจจะยิงเลย
โดนเราด้วยนะประเด็น
เลิกไม่เล่น ออก